สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปังไปเบิร์ดสกุลสกุลจ้าพบกับเจสีคนเกือบโก้ค่ะ วันนี้หยุดอ่าการไปขายเซรั่มค่ะวันนี้มางานหลาดงานหลวงหักมาจนสวยค่ะ คือว่าละค่ะ คนสวยก็ปล่อยให้ย่าแม่บ้านเฮ็ดไปซะก่อนนะคะ
มาไว้
คั่วปูคั่วป่าอยู่ก็มอบหน้าที่ให้ย่าแม่บ้านและเป็นผู้นำพาลูกบ้านก็มาที่ร้านก็บ่ว่ากันดอกเนาะ <laughs> มื้อนี้เป็นวันอีหยังคะแม่แม่ย่าแม่บ้าน
วางศิลาฤกษ์ค่ะ
วัดวางศิลาฤกษ์
วางศิลาฤกษ์บอก
เททางเบตงจ้า
เททางคอนกรีต
อ๋อนะคะ เทเบตงค่ะ บ้านเฮาเอิ้นเบตงค่ะ นั่นก็คือทางคอนกรีตนั่นเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เจ้าเมืองเจ้านาเจ้าแขวงก็สิลงมาค่ะ
ไปสิมา
อันนี้ก็สูดไปล่อเจ้าเมืองค่ะ
ไปสิมาซอยกับมา
ใครอยากมาก็มา
ผู้ละโตนสองโตนผู้ละสอบสองสอบปูนก็ได้
เหรอ
จ้า
อันนี้ขอบอกเท่าไหร่
พอ
<laughs> ขอนะคะอันนี้ขอหน้าด้านๆอ๋ออ๋อประกอบส่วนนะคะก็ถือว่าการเป็นการบุญอย่างหนึ่งนะเนาะ
น้ำใจ
เออต่างทางก็ได้ดีได้บุญหลาย
จากทางแม่งจะทำบุญใหญ่ตัวนางอันนี้
เนาะ สร้างถนนหนทางก็ได้บุญหลายแห่งก็ได้หลายนะคะ การทำมาค้าขายก็สิได้
มันก็ยาวคือทางนี่แล้ว
ไปดวกมาสะดวกมาสบายเนาะ
รถกายาวมาคือทาง
อืม ไปง่ายหาง่าย ง่ายคือการเดินทางนั่นแหละค่ะคันทางลูกล่างละกาขี้พุ่นง่ายง่องยกาบ่ไหวนะคะขี้พุ่นกับปุ้นเขาดัง
อันแรก
เอามาเบิ่งแม่ยาบ้าน
เธอแห้งที่ปุ่นง่ายง่องทั้งไกลทั้งเนื้อน่ะตอนนี้ละเธอสิบ่มีพุ่น
เออ มันจะหอดเพื่อนฉันอยู่บอก
ยักแล้ว
<laughs>
บ่ทันฮอดปีนี้เฮ้ย
อีจักปีถ้าสิฮอด
ปีเฮ้ย
หลายปีแล้วดอก
อีจักปีสิฮอดเฮือนฉันนะคะ
สิบปีเฮ้ย
โอ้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 ยคันมึงบ่ยืนมันก็ตายก่อนอีลิซซี่
ขอน้ำมัน
<laughs>
เอฟ ซี เด้อค่ะ
โหบ่โอ้ยบ่กล้าได้บ่ได้ฮึนะเฮ้ย <laughs> ผู้ใดอยากทำบุญกับนางลิซซี่บ่คะ
ท่านอยาก ท่านบ่อยากให้เฮือนเจซีกินขี้พุ่นกา
อืม ผู้ใดอีตนนางสีกาคันยันนางย่านนางสีตายเป็นมะเร็งปอดก้อนกานะคะผู้ละ
ผู้ละศอกสองศอกก็ได้ค่ะ
ผู้ละผู้ละโตนสองโตนค่ะ <laughs> เว้าเล่นนะคะเกมอีหลีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใจบุญก็ได้นะคะ เบิ่งอันย่าไม่บานขั้วปากกันสักก่อนนะคะคือว่าตายเลยมันนี่คือยังกัดได้อยู่
นี่แขวเฮ้ย
ป่าที่ช้างอันนี้นะ
ปลาอีหยังปลา
ปลา ปลาคบจ้า
ปลาครบปลาชะนัวค่ะว่า
โอ้ซ้ำ
ปลาสะงัวก็ปลาคบเออปลาสะงัว
ปลาสงวนบ่ อืม
ถ้าปลาคบเพลงแขวนะกว่านี้
ปลาโคบน้ำข้างเยิน
แขวเพลงยาวกว่านี้
อันนี้ ไม่เคยคั่วปลาตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ
อันนี้ท่าน ท่านฟังนั้นท่านเจ้าสิเอิ้นปลาเนื้ออ่อนจ้ะ
อันนี้นะบอก
เอานี่ต่อ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลานั่งกระตังหางเนาะ
การ
อีเรียงมันเอามือ
มีผู้ใดในคะมื้อนี้มาซอย
หนึ่งห้องกอห้องกอ
เจ๊ตอมแล้ว กันย่าแม่บ้านอุดนะคะ
นั่น
แล้วคืออะไร
แล้วก็โน
ยังบ่ได้
ขายเมนูเห
จ้า
เรียบร้อย
รอคะ
จ้าแม่ แม่ครัวโนลาค่ะ
แล้วก็แม่นาง
แม่ครัวอ้อยห้อย
แม่นางสีเนี่ยก็มาถ่ายคลิปซื่อๆค่ะ
เอา หมู่เบิ่งค่ะ
ไปซาหัวมาค่ะไปสิเฮ็ดงามลงไปเยอะเจ้าเมืองไปยันยั่วเจ้าเมือง
ลมมาก่อนเนาะเฮ้ยเนาะ
จักหน่อย ลมผัดมาก่อนลมอีกมาอีกแล้วมื้อนี้นะคะเบิ่งสังเกตฟ้ามืดฟ้ามัวค่ะก้อนเมฆจะคือฟ้าในหนังหนาผู้ลังคน
ดีได้เลย เดี๋ยวแม่ค่ะ
เจ้าของดอกว่า
ทั้งที่ก็มีคือกัน
ขย้อนเอียนยังก็อันเฮ็ดแล้ว
อย่าลืมเด้อค่ะจะมาใส่เซรั่มนางสีเด้อค่ะเพื่ออยากผ่าจางผ่าจืดผ่าหาย
บ่ให้ร้องมึงก่อนบ่
งามมึง
นะคะฮะ
เฮ็ดอยู่ในรถจากงามแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เหรอ
ยังบ่ทันได้ทาซะเฮ้ย
ฮะ
หน้าต้มมึง
อยู่ในรถเดี๋ยวนี้นั่น
บ่ให้ร้องมึงก่อนบ่
เฮ้ยใส่เอาอีหลีโลดนะคะแล้วก็งามอีหลีโลด
ใส่รถบ่ โอ
โอ้ยซอยจับบ่
้
อยากงามร้องบ่เฮ้ย
คะจับได้ ป่านี่ก็ยาวยืดเนาะ
เนาะ
พอโต๊ะเคียงเคียง
มันพอเอาเครื่องโตก่อนได้คันแนวนี้นะ
เคียงผัดน้อยๆซะเคียงผัดซีน้อยๆซะ
ราคาเท่าไหร่เธอ
โอ้ยร้อยสาวบาทหนึ่งคุณแม่ถือๆค่ะ
ว่ามันพอเอาเครื่องโตไว้ก่อน
สวยได้ในเพียงร้อยยี่สิบบาทค่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งข้างในกันค่ะคุณโนราโยตีนะคะฮอดคันใดแล้วคะสับสับเสาะ
ชุดร้อย
สามสามสองสองจ้ะ
เสาะค่ะ อุ้ยลูก
โอ้ยเบิ่งนั่งนะคะ
สวยค่ะ นั่งรถค่ะ
ท่านั่งนะคะ
มีแต่ป่านะคะเมนูป่ามือซิลาบปลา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 อันนี้ป่ายังคะ
ลาบปลาจ้า
โมเมนอาหารเที่ยงไหม
ปลาเพียจ้า
อาหารบ่ายจ้า
มันตาย
อาหารบาย
อาหารบายนะจ๊ะ
โอ้ยขันอยากก็โอ๊ตค่ะกินเอารสอืม
เออ
จะพาออกไปใส่ข้าเราอยากแล้วก็ถา
โอ้ยอยากกินแล้วแหละ
เดือนจะเอาไป
ไม่นะบ่แล้วอยากจะกินให้
อยากแล้วก็กินก้อนเลือดแล้วก็จังไป
ความเปลี่ยนนะคะ
กินก้อนรถผู้เฮ็ดนั่น
อยากแน่บ่แน่บ่
ก็จะ
กินก็กินบ่กินเบิดกินบ่เบิดแล้วก็จังเอามาลง
แน่ เอาสิเบิ่งในหมอของข่าวอันคุณแม่นะกับคนนะ
อะโก มัน มันกระสุกอยู่บ่คะ
ถูกไปซ้อมจานผู้ใด
นั่นบ่พอดีสองคนเนาะ
เดียวเดียวสิ
เอาเออ
สองจานเดียวเดียว
นึกว่ากับคนขาดหมอ
บ่ได้ท่านมองบ่ดี
อายาที่กินน้ำเย็น
โอ้ยพันมื้อนี้พัดลมหนาวมาอีกแล้ว
อากาศแบบแปรปรวนคือฟ้ามันนี่ปีน
อากาศแปรปรวนอะไร ซ้ำพอ
แต่ว่าพอยังแย่งว่า
กระเทยน่ะเศร้าอายผัดเจ็บคอฮะ
มาให้แน่ยาย เอาถุงยางให้แน่
เจ็บคอกะ
ห่วย
ฟ้าวันอาทิตย์นะนะ
เธอผัดสิไปเซิงกับไผคือเอาถุงยางบาด
เนี่ย
คือว่าน้ำ
บาตะบิอยู่
มาสั่นเปลี่ยนมือคันว่าเมื่อยแล้วก็
มาสิถ่ายให้นะ
ฮะ
มาจะพาไปล้างมือก่อน
เรียกว่ามีอะไรอย่างมาคุยจักบาทเลยคือสิ
อะแม่ไหม
บ่
มีแห้งหูดัง
งูมันจะได้กิน
เพิ่นผู้ใช้
เป็นไงท่านนี่
งูกินบ่เป็นเถอะเนาะ
เจเดียวไปทางใด
อยู่ในหันแหล้ว
ล้ม มาแล้วมาใหม่นะคะ
เฮ้ยใช้ชุดนั่นน่ะเนี่ยกว่า
อันนี้อนาคตแม่บ้าน
ไปปูดเอาจินมาให้ลูกไฟเจ้าแน่จินมาเถอะเฮ้ยเอาจินมารวมชุดงามกันยิง
รุ่นต่อไปนะคะ หืม ฮะ
เอาจินมัดเอิร์กดิค่ะกันเพื่อนนะ
โอ้ยเซ็กซี่ดีแล้วนะ
เหรออย่าพาลงนะคะบรรยากาศจะลงไปถ่ายบรรยากาศอยู่วัดให้เบิ่งนะคะนางหน้าเจ้าเมืองเป็นเอาใดว่าวนั่นก็สิมาลอยหลังกูซะสู
ร้อยอยู่แล้ว
ว่าใบใบหน้าของท่านเจ้าเมืองเป็นจังใดนะคะยังบ่ทันหูเลยบ่ทันเคยเห็นเลยอาจจะเคยเห็นแต่ผ่านๆแต่บ่จำค่ะโอ้ยเหี้ย
เห็นแล้วบอกว่านั่นก็ยังมีตกเลย
ว่าเรื่องนี้ก็มึงจะหาเกาะขอหัวมึงเลยอีสี่ทางนั้นบ่แจ๊บเฮ้ยมาค่ะ
บ่แจ้ กินมันเละ
อืม
แม่นบอก
อืม
นี่มันก็หามุมมุมสวยอีกได้
โอ้เพื่อสิช่วยได้กันเลย
อืม บางมุมมันก็บ่สวยเด้
เอ้า
จะรวยมาก
ลูกไผ่
เฮ็ดเท่าไหร่
นุ่งมันสิเปื้อนใช่ไหมเนี่ย
นั่น
มันเอิกโลดเฮ้ย
เออ นุ่งรวดรวม
เออนุ่งนั่นนั่นแหละอืมมัดจุก
พากันเที่ยง
คนเพื่อจะได้ทราบ
ต้องเซ็กซี่
โอ้ยต้มก้นข้ามข้างอยู่แล้ว
ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนมื้อนี้เอางานหลาดงานหลวงก่อนค่ะงานขายพนักงานขายเซรั่มกับพักผ่อนนะคะเมื่อวานก็ขายดิบขายดีอยู่นะคะเป็นเทถิ่นเทข่วงอยู่พอสมควรนะคะเพราะ
มุมนี้นะงาม
ใส่ตอนไหนเซรั่มนะ
ว่าคันผู้ใดบ่ซื้อเฮากับป้อยค่ะ
บอกใส่ตอนไหน
ก็จำเป็น ฮะ
ใส่ตอนไหน
ก็ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็ได้ค่ะคุณแม่
คอนโม
อืม
แต่นั่นก็ลงกันแดด ปกติ
แล้วก็มีข้าวสั่งอยู่
เองนะบ่ทันเองนะบ่ได้ใส่ยังบ่ใส่มันบ่มีกันแดดถ้ามีกันแดด
โอ้ยบ่มีก็ใส่ไปโลด
แนะนำบ่เองนะเข่งที่นิ่งที่นิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
คิงคิงนิ่งคิงนิ่งใส่แล้วมันก็จังงาน
บ่ได้ใส่ตาม
อันนี้แหละน่ะคือ
มีกันแดดกระทาโลดเฮ้ยท่ามันเจ้าแมลง
ให้หมู่เนี่ยน่ะคิงติ่งติ่งอยู่
โย่มันจะบ่ยาก
จันบริเซียงเงิน
ไปฉีดโบท็อกซ์บ่
เออ
ไปเที่ยงเลยเฮ้ย
มันต้องหาใส่ของแพง โอ้แล้วแล้วพยาบาลแล้ว
โอ้ว่าลูกไผ่
มานั่นนะ
ก็ลูกเพชรตัว
ลูกเพชรลูกเพชรหน้าเข่งนะเบ้า
เออ
เพราะมันเป็นหมางาน
หนางานนะจ๊ะ
ลูกไม่ใช่เพชรหน้าเข่งอันเอื้อยพญายเสียงกระเดินนะเบ้า
เออ
อุ้ยจะเป็นมันคือกัน ว่าวนะมันสิว่าวได้ยิงพ่อเพิ่นอีก
เออ
ตาเสือกหัวขาด
เออ
อัน เจ้าบ่เป็นชกเจ้าก็ว่าบุญแม่
เฮาเว้าน้ำนี่เพิ่นบ่ได้เว้าต้องเอาปากจริงแบบเฮ้ยน้องแบบนั้นจังฟังหูเรื่อง
มันประเทศเลย
แต่เพิ่นก็บ่เข้าใจ
ได้หรือว่าจะว่าดังก็ให้หมดนี้
เออหูไก่
ว่าดังคอยก็ได้
แล้วเทื่อนะเฮาเฮ็ดปากจริงซื่อๆพอได้ยินหูจักเขาว่า
ให้เพราะว่า
เออ
ฉัน
ถ้าเราดังเพราะว่าให้
ให้เพราะว่า
เออ
แล้วใช่กันเด้ออันใช่ทงกันเด้อ
ใส่ถุงท้องก่อนเนี่ย
จ้า
คนละป๋าบ่
มันใหม่ก็มันเก่าเฮ้ย
เอาแหลกคักอยู่บ่
บ่แหลกไปได้ก็ได้
มันสิต่ำอยู่นะ
ดีมันจะไม่ได้เอา
เพราะว่าห้ามต่ำอยู่
สวยไหม
ไม่ทำเวลา
มุมนี้แล้วงามเนาะ
ฉันไม่ได้ขออะไรฉันขอให้หนังหน้าฉันสวยก็พอค่ะไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
อืมมันแจ้งเลยต้อม
เอาเสียงหน่อย
เดี๋ยวนิ้วฉันจะหายไม่หูเหมือนนะเนี่ย
งามดีเฮ้ย
เหรอ
แต่ข้าได้เป็นพรีเซนเตอร์ในโพดเนาะ
ก็ก็ธรรมดาได้เฮ้ยสิมาเฮ็ดขึ้นลืออยู่บ่ได้ได้บ่ซื้อของเฮาได้
เขาสิถามหานางหนาน
เออ
พรีเซนเตอร์เฮ้ย
ผู้ใดมันว่าเป็นผู้ขายน่ะสู
อันหน้าดำๆนะบอก
น่ะแหละๆเป็นสิเว้านำบ่เขาก็บ่ได้บ่ซื้อนำหรอวะเฮ้ย เออ
ต้องต้องเลี้ยวเบิ่งหน้าผู้ขายซะก่อนแล้วเด้อ
ของความโฆษณาเพิ่น เขาต้องเอาสีวอกๆไปเด้บ่ขาว
คือเจ๊ทอง
เออเจ๊ทองน่ะแหละน่ะ
เฮ้ย ใส่เอาต้องดู
อืมมาขายครีมหน้าขาวน่ะบ่
อืม
แค่แต่เพิ่นโบกขี้เถ้าไม่เสื้อ
บ่แม่นพี่น้องเออเว้ย
เวลาเราเบิ่งคลิปแต่เสียงหัวเนาะ
โอ้
คนหูจัก
เพื่อพอซื่อๆเฮ้ย
อืม
พ่อบ่โน้ตทำไม
พอแล้ว
พอแล้ว
ที่มันก็เด้อบอก
โอ้ยเสือนะนะ
อืมโอ
ขาบาทนะจ๊ะทั้งเสือ
้
เสือแค้นบาน
เออ แบบนี้
อืม
ตัดแต่ก่อน คุณภาพแต่ให้อีโซกส่งขาบาทนะว่าเสียมาให้อีโซกเลยเมื่อกี้นะ
เสียดายบ่
มาแต่กรุงเทพนะนี่นะต้องโตริมแดงนักแน่แอวสาวเจ็ดเฮ้ย
อีโศกนะเอาไป
เห็นอะไรมัน
เอาไปให้มันมันกาตัดขาอีกวงอ่ะนะ
เห็นอะไร เออ
ส่งดีๆนะเขาให้นะมันก็ไปตัดขาเบิด
เอามันบ่มาคายาวเนาะ
พอป่านกับลุง
ซอยคือก่อนนะคะ
รอค่ะ
โน
ไร
โนมาเลย
คนค่ะ
นะ
โอ้โห มันซอยไม่ได้ค่ะมันคาขี้ดูกมันค่ะ
เรียบร้อย
ใช้มีดหน่อยนะ
ตกดินแล้วเฮ้ย
พักก็ตรงเลย
ก็เรียกเปียงป้างน้ำแบบนี้
ซอยก่อน
เอาไปรุนแรง
เปิด
จุ่ม
เฮ้ยมันสิบ่แก่กันบ่โตคือบ่ซอย
โอเคดอกซับขาด
ซอยเพราะว่าเพื่อนพักแล้วมัน
นั่นแหละจะว่าบ่ซอยจะว่า
มันซอยบ่ได้ก็เลยซับให้มันขาดซะก่อน
เด้มีดปากน้ำเอกนี่แล้วแล้วเอ้า เป่าขึ้นยังนี่เอ้านี่ซอยก่อนยัง
ป้าป้าคือมีแก้ววะ
คือบ่มีแก้ว
จูงลูกจูงหลานได้บ่
เอามีดนี่เอา
ดูชิมาลายบ้าน
มันนั่นจะซอยอันนี้นะ
มันสิจูงลูกจูงหลาน
เอาออกนะซ้ำมันนั่นนะเฮ้ย บ่ซ้ำ
รับนางได้
ยังซ้ำ
ส่งแล้วคนรับมัน
เองเลยตะกี้ว่าส่ง
เนาะ
แม่เอาลงมาคือ
เนื้อมันหั่นตับๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะดูนางสีสับปลาไปพลางๆก่อนนะคะเดี๋ยวอีกตอนรอบบ่ายๆจังลงไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่วัดนะคะพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังแน่
มันได้ล่างมันจะมันก็คือพูด
ก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าเตรียมการเตรียมงานเพิ่นสิมาเปิดพิธีสีเฮ็ดถนนคอนกรีต
ได้ล่างไม่บ่ตาย โอ้ยเอาลงวัดเนาะลืม
อยู่ว่า
บ้านนางสีนั่นแหละค่ะ
มันหักประจานนะมันสิเอาลงนะโครงมันน่ะ
ผู้ใดมีน้ำใจใส่ศรัทธาอยากร่วมทำบุญสร้างถนนกะเชิญได้นะคะผู้ละโตนสองตันผู้ละตันสองตันนะคะปูนหินทราย มาว่ากันนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะติดตามคลิปหาค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ไปง่ายมาง่ายมาสบาย